สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พามาดูหัวโข่งดูดน้ำนะครับ ต่อกับเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่คอมเมนต์มาสอบถามว่า ส่งน้ำได้ไกลหรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อาจจะมีคำตอบให้คอมเมนต์นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมนะครับ ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าที่ต่อหัวโข่งดูดน้ำนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องตัดหญ้านะครับสี่จังหวะนะ เป็นโมเดลของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ ต่อด้วยหัวโข่งดูดน้ำ นะครับ นะครับ อันนี้ดูดน้ำในบ่อนะนะครับ ก็ อัตราการเร่ง ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการเร่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สายยางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูขนาดของสายยางที่วัด ได้ก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำกันนะครับว่า เร่งเครื่องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อกับสายยางประมาณ สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ มาดูปริมาณน้ำที่ได้ เพียงพอไหมนะครับ สายยางมีอยู่เท่านี้นะครับ อยากให้ทดลองให้ยาวกว่านี้นะครับ แต่สายยางมีอยู่เท่านี้นะครับ ขนมาหมดบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ได้ต่อกับหัวสปริงเกอร์ด้วยนะครับ ฝั่งตรงนี้ นะครับอันนี้ต่อหัวสปริงเกอร์นะครับ ก็ถือว่าสบายๆนะครับ ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าว่าอาจจะแยกไปอีก สองหัวสามหัวนะครับ อันนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องเร่ง เครื่องเพิ่มด้วยนะครับ ก็ถามว่าส่งน้ำได้ไกลไหมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ถ้าว่าใช้เครื่องตัดหญ้าที่มีพละกำลังที่ แรงๆนะครับ ก็การส่งน้ำนะครับ ก็จะได้มากขึ้นด้วยนะครับ ส่งได้ไกลอยู่แล้วนะครับ สองร้อย เมตร ผมคิดว่าก็ยังไหวอยู่นะครับ อันนี้เกือบร้อยเมตรนะครับ ปริมาณน้ำก็ยังเหลือๆนะครับ หัวสปริงเกอร์ทำงานนะครับ การเร่งเครื่องของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ก็อัตราการเร่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือเฟือนะครับ ถ้าว่าเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไหวอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับว่าการได้ปริมาณน้ำนั้นนะครับ ส่งสามารถส่งได้ไกล เท่าไหนนะครับ ส่งได้ไกลกี่เมตรนะขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องนะครับ ก็ถือว่า ส่งได้ไกลนะครับสองร้อยเมตรอันนี้น่าจะไหวอยู่นะครับขึ้นอยู่กับเครื่องตัดหญ้านะถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะก็ พวกตระกูลของมารุยาม่าอันนี้ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ มากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าเครื่องสองจังหวะมันก็จะได้ข้อเสียมาก็คือเสียงมันค่อนข้างที่จะดังนะครับถ้าว่า พื้นที่สวนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีหมู่บ้านคนนะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเสียงรบกวนไม่ได้ส่งผลกระทบนะครับแต่ถ้าว่าอยู่ใน บริเวณเหมือนมีบ้านคนอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้รำคาญนะครับเพราะว่าในการรดน้ำเนี่ยเราใช้ระยะเวลาการรดมันค่อนข้างที่จะนานนะครับดังนั้นถ้าใช้เครื่องสองจังหวะเนี่ยมันจะไปรบกวนนะครับ นี่ของผมก็คือต่อเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับต่อเป็นเครื่องสี่จังหวะ ก็เพียงพอนะครับสำหรับท่านใดที่มีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะซื้อหัวโข่งดูดน้ำนะครับอันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับสำหรับหัวโข่งดูดน้ำต่อกับเครื่องตัดหญ้านะครับต่อได้หมดนะครับอขอให้ ดูว่าเป็นเครื่องตัดหญ้ายังไงนะครับอย่างที่ เคยบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าก้านแข็งนะครับก็จะเป็นกระบอกจะอยู่ที่ยี่สิบแปดมิล นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนนะครับกระบอกก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกมิลนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าของเพื่อนๆที่มีอยู่นั้นเป็นเครื่องตัดหญ้า ก้านแข็งหรือว่าข้ออ่อนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับหัวโข่งดูดน้ำต่อกับเครื่องตัดหญ้าอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป สั้นๆนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ